โอเคครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ที่มาชมช่อง บ่าวหมอยาลูกชายหล่าอีสานนะครับ <coughs> คือเก่าครับมื้อนี้ ว่าสิ มาเฮ็ดเมนูนะครับ ไปไว้ท่ากิน ตอนบ่ายนะครับเนาะที่ทำงานคือเก่านะครับ ตอนนี้อากาศก็ร้อนนะครับ ร้อนแรงบ่าวหมอยาก็ <coughs> ได้เฮ็ดแต่คลิปไอ้เฮ็ดกับข้าวเนาะครับเนาะ เฮ็ดแต่คลิปสวนน้อยร้อยเมนูนะครับ ส่วนคลิปเฮ็ดสวนก็สิงดไปก่อนนะครับ ช่วงนี้มันร้อนนะครับเนาะ ร้อนครับ เดี๋ยวอันดับแรกเราก็มา ล้างผักก่อนนะครับ ครับผมก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับไอ้การล้าง พวกวัตถุดิบของเรานะครับเนาะมีข่าตะไคร้ครับ กระเทศเนาะต้นหอมครับ นี่ก็ได้มาจากสวนน้อยหลังบ้านของ บ้านบ่าวหมอยาเลยครับ ก็สิได้สมกับเป็น <coughs> ชื่อเมนู สวนน้อยร้อยเมนูนะครับเนาะ มีวัตถุดิบจากสวนน้อยนำจักหน่อยนะครับ ต่อไปก็สิ เป็นการหั่นหมูนะครับ เมนูที่เราสิใช้ เมนูที่เราสิเฮ็ดในมื้อนี้นะครับก็คือ ต้มยำหมูนี่แหละนะครับ จะเป็น หมูที่ ไอ้บ่าวหมอยาต้มไว้ตั้งแต่มื้อก่อนพู้นเนาะครับเนาะ สองสามมื้อที่แล้ว คือ ต้มแล้วว่าสิย่างนะครับ ทีนี้ อากาศมันร้อนครับ อากาศมันร้อนเลยขี้คร้านเฮ็ดเนาะครับ ขี้คร้าน เอาหม้อเอาเตาไฟฟ้าไปย่างเนาะ มันร้อนนะครับ ก็เลยเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ ประมาณสองสามมื้อนะครับ สามมื้อนะครับ ก็เลย ว่าสิเอามาเฮ็ดเป็นเมนูต้มยำซะนะครับเนาะ ไว้หลายมื้อเดี๋ยวมันจะเสียนะครับ หั่น ไอ้ <coughs> กินช่วงบ่ายครับ ที่ที่ทำงานเนาะ ที่ทำงานครับ โอเคครับผมหลังจากที่ <coughs> ได้เตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็มา ทำการ ประกอบอาหารหรือว่า ต้มยำกันเลยนะครับ อันดับแรกก็ใส่นะครับ พริก ข่าตะไคร้ลงไปนะครับ แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยนะครับ เราก็ สิใช้เวลาบ่โดนนะครับเพราะว่าหมูเราก็ ต้มสุกแล้วเนาะครับเนาะก็แค่มาอ่าต้มให้เดือดนะแล้วก็ อาจจะให้รอให้เปื่อยนิดนึงนะครับแต่ว่าอาจสิใช้เวลาบ่โดนนะครับแป๊บเดียว ครับผมในมื้อนี้ก็ <coughs> เนื่องจากว่าบ่าวหมอยานะครับบ่มีไอ้มะขามเปียกนะครับ ก็เลยว่าสิใส่มะเขือเทศนะครับ ที่หลายๆจักหน่อยนะครับเนาะ เพื่อให้มันมีความเปรี้ยวแทนมะขามเปียกนะครับ มะขามเปียกพอดีบ่าวหมอยาลืมซื้อมาเนาะครับเนาะ ก็เลย ใส่ตัวนี้แทนนะครับ อาจสิทดแทนความเปรี้ยวได้จักหน่อยนะครับ ก็สิมีนี่ครับนี่ บักนาวนะครับแต่ว่าเดี๋ยว บ่าวหมอยาสิบีบใส่ตอนท้ายนะครับหลังจากปิดไฟแล้วนะครับเนาะ เพื่อเพิ่มความเปรี้ยวนะครับ นะครับเนาะ อ่า ก็สุดท้ายนี้นะครับบ่าวหมอยาก็ ขอฝากนะครับ อ่าท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาชม นะครับฝากกดติดตามกดไลค์ แล้วก็ กดคอมเมนต์เข้าไป ย้อนชมคลิปต่างๆของบ่าวหมอยานะครับ ที่ช่องบ่าวหมอยาลูกชายหล่าอีสาน ครับ เดี๋ยวสำหรับมื้อนี้เดี๋ยวบ่าวหมอยาก็สิ <coughs> ขอจบ การนำเสนอเมนูต้มยำ หมูไว้เพียงเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ